เลย 3 ขวดนะคะ แล้วก็แถมด้วยน้ำหอมอิงลอดนะคะ ของอิงฟ้าชาลอตอีก 3 กลิ่น แล้วก็ของพี่มดดำอีก 1 กลิ่น วันนี้รวมทั้งหมด 7 ชิ้นนะคะ จ่ายเพียง 2,490 บาท add ไลน์ไปเลยที่@fin9นะคะ หรือโทรนะคะ 021146466 ค่ะ
คุณคะแล้วของคุณมดดำนี้ไม่มีอยู่ใน product นะที่มันขึ้นอยู่นะไม่มีอันนี้เราฉกมาให้เลยไลอันอ้อนหน่อยบอกต้องซื้อแล้วนะรักไลอันต้องใช้มาดามฟินนะ
ใช่ <laughs> ค่ะ
ใช่ฮะโอ้โหฝากแม่ๆแฟนคลับทุกคนนะครับผมนี่เซตนี้ไม่ซื้อไม่ได้จ้ะแม่จ๋าเพราะว่าแบบหอมจริง ๆ นี่ชอบมาก
นะคะฝากไว้ด้วย
นี่ยังตาตึงใจอยู่เลย
ฮอตฮิตจริงๆขอบคุณคุณทราย
ขอบคุณนะคะขอบคุณทรายค่ะ
สายกระหน่ำ
อันนี้ไม่คืนนะคะขอโทษทีคุณผู้ชมพักแป๊บนึงค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาแซ่บกันต่อค่ะกับไรอันค่ะ ฉีดแล้วบอกว่ารักหนูหลงหนูรักหนูหลงหนูกินข้าวไม่ได้ ร้องไห้หาไรอันคุณผู้ชม
กาแฟผสมสมุนไพรและวิตามิน 19 ชนิดตราคอดี้พลัส กาแฟข้าวหอม อร่อย เข้มข้น หวานมันกลมกล่อม แบบไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล และยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 6 ชนิด ทั้งเห็ดหลินจือ เก๋ากี้ งาดำ ใบเจียวกู้หลาน ใบแปะก๊วย พริกไทยดำ และวิตามินอีก 13 ชนิด ทั้งอร่อยและได้ประโยชน์อีกด้วยค่ะ และยังได้ตราสัญลักษณ์โภชนาการเครื่องดื่มทางเลือกสุขภาพทำให้เรามั่นใจที่จะเลือก อยากให้ลองมาดื่มกันดูนะคะ กาแฟเขาหอม อร่อย เข้มข้นหวานมันกลมกล่อม แบบไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอลที่ผสมสมุนไพร และวิตามิน 19 ชนิดด้วยค่ะ โปรโมชั่นพิเศษ 4 กล่องปกติ 2,760 บาท พิเศษเพียง 999 บาท เฉพาะ 50 ท่านแรก แถมฟรีอีก 2 กล่อง โทร 02 080 5625 ทั้งหมด 6 กล่อง เหลือเพียง 999 บาทเท่านั้น โทร 02 080 5625 02 080 5625 โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 ถึง 31 ธันวาคม 2565
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ 15 นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิลใหม่โวไบส์ไทม์ไอศครีมชิ้นพอดีคำมาแชร์ความสนุกกัน อร่อยกับไอศครีมวานิลาและคาราเมล เคลือบช็อกโกแลต พร้อมถั่วกรุบกรอบ ใหม่โวไบส์ไทม์แล้วแก๊งคุณล่ะแชร์ยังไง
มีน้ำปลาร้าตำนัวติดบ้านไว้บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ตำนัวอร่อยตำนัวแซ่บตำนัวนัวนัว
ทำกินเองที่บ้านสบายใจ มีน้ำปลาร้าตำนัวติดบ้านไว้หรือยังคะ
น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
ผมแนะนำครับ
ใส่ใจตัวเองแบบนาย เลือก plus วิตามินซีทุกวัน ใหม่สกอตรังนกแท้ Royal Gold C Plus วิตามินซีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน ลองดื่มเลย
ยูรา Egg Yolk Whitening Booster Serum ช่วยให้ผิวแลดูกระจ่างใสแลดูอ่อนเยาว์ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยไหน แต่สิ่งที่เหมือนกันคือผิวดูสุขภาพดี ลองเลย
ตำรวจแจ้งข้อหาคนขับรถเมล์ฝ่าไฟแดง ชนจักรยานยนต์เสียชีวิต ญาติชี้บริษัทต้องรับผิดชอบ อุทาหรณ์ยายวัย 70 อยู่บ้านคนเดียว เสียหลักล้มติดซอกประตู กู้ภัยเร่งช่วยเหลือ แม่ค้าก๋วยจั๊บใจเด็ด สู้คนร้ายจนถูกยิง เพื่อนบ้านคาดปมปัญหาส่วนตัว ติดตามในเรื่องเด่นเล่นใหญ่ บ่าย 2:10 นาทีวันนี้ ทางช่องวัน 31
น้ำหอมมาดามฟิน หอมเกินห้ามใจ
คุณผู้ชมค่ะช่วงสุดท้ายของคุยแซ่บโชว์แล้วนะคะ เวลาเหลือน้อยเหลือเกินไรอันช่วงท้ายแล้วมีอะไรอยากบอกแฟนๆแล้วก็ฝากผลงานได้เลยจ้ะ
ได้ครับ ก็ฝากผลงานเพลงนะ